เรียกเอาไป
นี่เป็นปลาถึกไซเด้อจ้า
แกงจะใส่บ่
มีปลาหลดปลาเค็งปลาขาวน้อย ปลาหลดถึกไส้หลายเด้อจ้า เดี๋ยวสาวอีสานสิต้มปลาหลดใส่บักขามสู่กินต้มมะขาม จ้าปลาหลดเด้อจ้าแกงหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเราก็จะได้ นำมาแกงนะจ้า ปลาหลดที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะจ้าเราก็จะได้นำมาแกงจ้าตอนนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะจ้าเนาะเราก็จังสิได้แกง นี่แหละค่ะเครื่องปรุงนะจ้าก็จะมีมะขามจ้ามะขามดิบที่เราสิแกงใส่นะจ้าเนาะมะขามดิบตะไคร้ แล้วก็พริกก็มีเกลือผงนัวปลาร้าเนาะจ้า เพื่อสิแกงเป็นเครื่องปรุงจ้า ปลาหลดถึกไส้จ้า มีแต่ตัวงามๆ จ้าสาวอีสานเตรียมเครื่องก่อนนะจ้าตำพริกตำตะไคร้ก่อน น้ำเดือดแล้วเขาก็สิได้ปรุงกันเนาะจ้า จ้าเครื่องปรุงก็ตำเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะนี่เป็นมะขามดิบที่เขาทุบเอาจ้า ความส้ม ต้มส้ม ปลาหลดนะจ้า ตะไคร้บักพริก ใบผักอีตู้จ้า น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวสาวอีสานจะได้ปรุงรสชาติเลยเนาะจ้า จ้าน้ำเดือดแล้วเนาะจ้าสาวอีสาน ตะไคร้กับพริกลงก่อนเนาะจ้า ตามด้วยปลาหลดจ้า จ้า ตอนนี้ต้มปลาหลดให้เปื่อยก่อนจ้า ให้ปลาหลดสุกก่อน จั่งสิได้ปรุงรสชาติเนาะจ้า ปลาหลดเปื่อยแล้วเนาะจ้า เอาผักขามจ้า นี่เนาะจ้า รสชาติความส้มคือมะขามดิบจ้า มะขาม ปรุงรสจ้า ได้เกลือเนาะจ้า เกลือ ใส่ผงนัวนิดนึงจ้า ที่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกแล้วจ้า ความแซ่บ ได้จ้า สุดท้ายนะจ้า แกงอาหารของคนอีสานขาดบ่ได้คือใบผักอีตู่จ้า ใส่ใบผักอีตู่แล้วก็หอมนะค่ะ หอมใบผักอีตู่ ชิมกันนะจ้า แซ่บหลายจ้า ความเปรี้ยวของมะขามเนาะจ้าเนาะ แซ่บหลาย มาเด้อจ้า สาวอีสานที่ตักเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วจ้า ต้มส้มปลาหลดนะจ้า
ไปไป
แกง มาแล้วจ้า มากินแกงส้มปลาหลดนำสาวอีสาน แซ่บหลายจ้าแซ่บหลาย ได้ความเปรี้ยวจากมะขาม มะขามดิบนะจ้า เพิ่มความหอมจากใบผักอีตู่ แซ่บนัวเลยค่ะ มาเด้อจ้า แกงส้มปลาหลดใส่บักขามแซ่บหลายจ้าแซ่บหลาย ของแซ่บของคนอีสานนะจ้าเนาะปลาหลด